วันนี้นะครับก็ จะมาทำการล้างแอร์นะครับ เราซื้อสเปรย์ สั่งจาก แอปออนไลน์นะครับ แอปหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำ ลองดูกันนะครับ เป็น สเปรย์โฟมนะครับ ผมไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ได้นะครับก็จะเป็น สเปรย์หนึ่งกระป๋องนะครับ แล้วก็เขาก็จะแถมสายมาให้นะครับ วิธีการนะครับผม เราก็นะครับเขย่าหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อสาย เสียบสายเข้าไปนะครับ นะครับ หลังจากที่เราเสียบสายเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นรูปประมาณนี้นะครับ เอาสายต่อเข้าไปกับ ขวดสเปรย์นะครับ วิธีการนะครับ โอ้ผมใช้มือเดียวนะครับ เอา สอดท่อเข้าไป ในช่องแอร์นะครับ ช่องไหนก็ได้ครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ฉีดสเปรย์เข้าไป ฉีดจนเต็มนะครับ จน ให้โฟมมันล้นออกมานะครับ เต็มทั้ง ทุกช่องนะครับ จะสอดสายเข้าไป สอดให้ลึกสุดเลยนะครับ ฝั่งนี้ล้นออกมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ ฉีดเข้าไปเลย โอเค เต็มแล้วเราก็ถอดสายออกมานะครับ แล้วก็มาฉีดฝั่ง นี้ต่อ นะครับ สอดสายเข้าไปเลย ปึ๊บ แล้วก็ฉีดนะครับ ฉีดให้โฟมมันล้นออกมาเลยนะครับ มันจะได้ทำความสะอาดทั่วถึงนะครับ ก็ รอโฟมให้มัน เราฉีดเข้าไปทุกช่องนะครับแอร์ นะครับก็ สักพักหนึ่งเนี่ย ไอตัวโฟมมันจะยุบลง โอ้ลำบาก ตัวโฟมมันจะยุบลงเราก็อาจจะเติมเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่จะฉีดผมลืมเลย ต้องถอดกรองแอร์ออกก่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Vios เนี่ย มันจะมีกรองแอร์อยู่เราต้องถอดไอตัว เก๊ะหน้ารถออกนะครับ อุ้ยมองเห็นไหม ถอดเก๊ะหน้ารถออกก็จะเจอเป็นแผ่นตัวนี้นะครับ เราเปิดฝาออกนะครับ แล้วก็เอากรอง ที่เป็นแบบนี้นะครับ แผ่นกรองตัวนี้ถอดออกก่อนนะครับ ฝานี้เราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็รอให้ ก็ทิ้งไว้สัก ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับก็ รอให้โฟมมัน ไปสลายพวกคราบ ฝุ่นเกาะนะครับในแผงในคอยในช่องแอร์นะครับ เราค่อยมาเปิดลมไล่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับหลังจากหนึ่งชั่วโมงนะครับ